ถ้าพูดถึง indicator ที่ trader แทบทุกคนรู้จัก Stochastic RSI น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หลายคนรู้จักมันจาก YouTube จากบทความหรือจากคอร์สเรียน และมักถูกสอนเหมือนๆกันว่าถ้า Overbought ให้ขาย และถ้าเกิดว่ามัน Oversold ให้กด Buy ให้รีบซื้อ ฟังดูเข้าใจง่ายนะครับ แต่พอมาทดลองกับตลาดจริง โดยเฉพาะตลาดทองคำหลายคนเริ่มรู้สึกว่าสัญญาณที่ดูเหมือนจะใช่ กลับไม่ค่อยให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ ผมเองก็เริ่มตั้งคำถามนะครับว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ indicator แต่อยู่ที่จังหวะที่เราเอา Stochastic RSI มาใช้ต่างหาก เพราะทองคำเป็นตลาดที่เทรดยากนะครับ มีความผันผวนสูง Stochastic RSI ไม่ได้เอาไว้สวนตลาด แต่มันช่วยบอกได้ดีนะครับว่าตลาดตอนนี้ยังมีแรงไปต่ออยู่หรือเปล่า คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาบอกจุดเข้าออก แต่จะพาไปดูผลการทดสอบย้อนหลัง แบบเป็นระบบ 100 ไม้เทรด เพื่อแสดงให้เห็นว่าการใช้ Stochastic RSI ในจังหวะที่เหมาะสม สามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับเพื่อนๆได้อย่างไรบ้าง เหมือนเดิมคือไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูสถิติการเทรด 100 ไม้เทรดในระบบนี้กันก่อน แล้วค่อยกลับมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรดกัน และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองแบบละเอียดนะครับ บอกเลยว่างานนี้ละเอียดจริงๆนะครับ 100 ไม้เทรด บนกราฟของทองคำ Time Frame 1 ชั่วโมง Tickmill Broker โบรกเกอร์ที่มี FCA License จาก UK นะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็เลือกใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นะครับ ข้อดีหรือจุดเด่นสุดๆของ Tickmill Broker คือมีค่า spread บวก commission ที่ต่ำมากๆนะครับเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่นๆที่มาทำตลาดในประเทศไทย รวมถึงใบอนุญาตระดับสูงมากๆด้วยนะครับสำหรับ Tier 1 Forex โอเค เรามาดูกันนะครับว่าระบบ Stochastic RSI 100 ไม้เทรด ผมทำการทดสอบระบบนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมปี 2025 จนถึงปัจจุบันคือ 1 มกราคมปี 2026 นะครับ ก็ราวๆประมาณ 9 เดือนนะครับ เทรดไปทั้งหมด 100 ไม้เทรด ผมใช้ risk per trade อยู่ที่ 5%ทุนหมื่นเหรียญนะครับ RR วันนี้เน้นนิดนึงนะครับ ปกติถ้าใครที่ติดตามคลิปวิดีโอของผมนะครับก็จะทราบว่า RR ปกติแล้วจะอยู่ประมาณ 1.5 เท่า แต่ว่า RR ของคลิป EP นี้นะครับพิเศษจริงๆ สูงถึง 1.7 นะขยับมานะครับจาก 1.5 เป็น 1.7 Win Rate ก็ยังคงสูงอยู่นะครับเฉียด 60%อยู่ที่ 59%ผลตอบแทน ถ้าเกิดเพื่อนๆฝากเงินเข้าไปหมื่นเหรียญนะครับ จบทั้งหมดนะครับ 100 ไม้เทรด เพื่อนๆจะได้ผลตอบแทนกำไร P&L อยู่ที่ 1,403.22%ไม่น้อยเลยนะครับ Equity Curve ขึ้นแบบนี้เลยนะ 100 ไม้เทรดแน่นอนนะครับ ชนะ 59 แพ้ 41 Profit Factor สูงถึง 2.45 Max Drawdown เป็นไงบ้างนะครับ อยู่เพียงแค่ 18.55% เท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีช่วงที่มันยุบนะ แต่ก็สามารถที่จะ turn กำไรกลับไปได้ตลอดนะครับ เทคนิคนี้น่าสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการเซตค่า Stochastic RSI กันก่อนเลยนะครับ ในช่วงถัดไปครับ ผลการดำเนินงานของ AI Forex Hunter ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2025 ตลอดระยะเวลา 26 เดือนเต็ม AI ตัวนี้รันต่อเนื่องแบบไม่เคยหยุดไม่เคยปิดข่าว เพราะทุกออเดอร์ถูกคุมความเสี่ยงด้วย stop loss ที่ปลอดภัย และผลกำไรรวมล่าสุดสูงถึง 115.07%สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือตัว maximum drawdown ต่ำเพียง 19%เท่านั้นเอง ถือเป็นสมดุลที่ดีระหว่างผลตอบแทนและความเสี่ยง เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการระบบทำกำไรระยะยาวที่พิสูจน์ผลจริงบนบัญชีจริง หากเพื่อนๆต้องการใช้ AI แบบเดียวกันกับเพื่อนๆกว่า 1,000 ท่าน เรามีบริการติดตั้งฟรี สนใจติดต่อรับส่วนลดได้ทาง Line @Sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ได้ มาถึงการเซตค่านะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะว่าเราอยู่บนสินค้าคือทองคำ time frame 1 ชั่วโมง บนกราฟของ Tickmill Broker เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โบรกเกอร์อื่นนะครับ แน่นอนว่าผลการทดสอบนั้นแตกต่างกับผมอย่างแน่นอนนะครับ และใครที่สนใจเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker นะครับ ผมมี rate ค่าคอมมิชชั่นบวก spread ต่ำพิเศษลงไปอีกนะครับ เพียงแค่เปิดบัญชีใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ rate ค่าคอมบวกค่า spread พิเศษต่ำกว่าปกติลงไปอีกนะครับ ลุยกันได้เลย indicator ตัวแรกนะครับ ผมจะแนะนำตัว bollinger bands ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้นะสีเขียวๆข้างหลังแบบนี้นะครับ bollinger bands ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้ period อยู่ที่ 28 อย่าลืมมาปรับนะครับตรง MA type ตรงนี้ปกติมันจะเซตเป็น SMA ผมจะให้เพื่อนๆปรับเป็น EMA นะครับ ส่วน standard deviation ก็เป็น 2 เหมือนเดิม source เป็น close เหมือนเดิมนะครับก็จะได้เป็น bollinger band ปกติแบบนี้เลยนะ ไม่ได้เป็น indicator ซับซ้อน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าตัว stochastic RSI นะครับ ใน Trading View มีเพื่อนๆ พิมพ์ไปตรงๆได้เลยนะครับ stochastic RSI นะครับ มันก็คล้ายๆกับ stochastic RSI ปกตินะครับ ก็คือมีค่าแต่ 0 ถึง 100 อ่ะเรามาดูการเซตค่ากันนะครับ เปอร์เซ็นต์ K นะครับ ผมจะใช้เลข 3 เปอร์เซ็นต์ D ก็เลข 3 เช่นเดียวกันนะครับ RSI 14 Stochastic Range ก็ 14 นะครับ RSI Source เป็น close ตัว upper band นะครับ หรือว่าโซนของ Overbought ก็คือ 80 และ lower band 20 ส่วนเปอร์เซ็นต์ D นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้ EP นี้นะครับ เทคนิคนี้จะใช้เปอร์เซ็นต์ K อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ D นะครับ เส้นเป็นสีส้มตรงนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะติ๊กออกได้เลยนะครับ ผมจะดูแค่ค่าเปอร์เซ็นต์ K อย่างเดียวเท่านั้นเอง แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือ template หน้าจอของเราใน EP นี้นะครับ เดือดจริง ๆ 1,404%จากผลการทดสอบจริง 100 ไม้นะครับ ทองคำ1ชั่วโมง เทรดอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนกันได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์ของช่องเรานะครับ เรียบง่ายและไม่ซับซ้อน แต่มีผลทางสถิติรองรับจริงนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ชอบความซับซ้อนนะครับ ต้องการการเทรดที่ confirm หลาย ๆ ชั้นนะครับ ใช้ indicator หลาย ๆ ท่าแปลก ๆ นะครับ ข้ามช่องนี้ไปได้เลยนะครับ ช่องนี้ไม่ตอบโจทย์ โดยในคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับตอบความง่ายนะครับความ simple trade ด้วยการเทรดเพียงแค่ 2 เงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆมี2 step เท่านั้นเอง มาดู step การเทรดนะครับตัว Stochastic RSI ร่วมกับ Bollinger Band ใน step ที่ 1 ก่อนนะครับstep ที่ 1 ง่ายๆนะครับผมจะรอให้มันมีการเบรกตัว upper band ก่อนในกรณีขาขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราจะ buy นะครับนี่แบบนี้ นะครับถ้าเราจะ buy นะครับเราต้องเจอแท่งนี้ก่อนเป็น step ที่ 1 นะครับเพื่อนๆเจอตรงกันแล้วนะครับการเบรกดูอย่างไร ราคาปิดนะครับง่ายที่สุดราคาปิดนั้นจะต้องปิดได้เลยครับ ทะลุตัว Bollinger Band นะครับ upper band แบบนี้ถึงเป็น step ที่ 1 ชัดเจนนะครับ step ที่ 2 ตามมานะครับแท่งที่มีการเบรกให้เพื่อนๆมาดูตัว Stochastic RSI นะครับ Stochastic RSI นั้นจะต้องอยู่ในโซนที่เป็นอะไรครับ Overbought ด้วยหรือว่ามีค่ามากกว่าเลข 80 ตรงนี้ครับ แท่งที่เบรกย้ำอีกครั้งนะครับจำเป็นต้องมีค่า Stochastic RSI ที่มากกว่า 80 แท่งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 100 นะครับอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับอยู่ที่ 100 เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าสู่ step ที่ 2 confirmation กันนะครับสอดคล้องกันกับการเบรกของตัว Bollinger Band ด้านบน ดูง่ายๆแบบนี้เลยครับ 1. แท่งเทียนนะครับเบรก upper band 2 stochastic RSI มากกว่า 80 ขึ้นไปนะครับเพียงแค่2 step เท่านั้นเองเพื่อนๆสามารถใส่ออเดอร์ได้เลยนะครับเปิด buy ที่ราคาปิดนะครับจริงๆแล้ว stop loss นะครับให้วางไว้ที่ low ของบาร์ก่อนหน้าแต่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอแท่งเทียนแบบนี้เขาเรียกว่าแท่ง strong move นะครับเห็นไหมฮะ strong move ดูอย่างไรนะครับก็คือแท่งเทียนที่มันมีการไล่ราคานะครับมีแรงซื้อหนาแน่นนะครับแท่งเทียนหนาๆแบบนี้มากกว่าแท่งเทียนปกตินะครับดูเพื่อนข้างๆเห็นไหมตัวเล็กๆนั้นเลยตรงนี้มาบิ๊กบึ้มนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปตั้ง SL ตรงนี้ TP นะครับจะค่อนข้างไกลมากๆนะครับเพราะเราจะใช้ RR ถึง 1.7 เท่าปะมันจะไกลเพราะฉะนั้นวิธีการหรือว่าเทคนิคนะครับ trick ในการลดระยะ stop loss คือให้วางไว้ที่ half bar หรือว่า SL วางไว้ที่ครึ่งแท่งของแท่ง strong move นะครับนั่นคือ retrace ของ Fibo นะครับ50 นั่นเองก็จะลดระยะนะครับ stop loss และแน่นอนถ้าระยะ stop loss ลดลงนะครับตัวระยะของ RR ตัว TP ก็จะลดลงตามด้วยนะครับเพื่อนๆคำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับผมใช้ความเสี่ยงที่ 5% เพื่อนๆลองลดความเสี่ยงดูก็ได้นะครับแต่ไม่อยากให้มากไปกว่านี้ RR 1.7 เท่านะฮะ เพียงเท่านี้นะครับไม้นี้ก็ TP ไปนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างกันยาวๆนะครับเพื่อนๆผมเป็นสไตล์ที่แบบให้ดูสถานการณ์จริงนะครับมีทั้งชนะและก็มีที่แพ้ให้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นหน้างานจริงนะครับว่ามันไม่ได้สวยงามนะมาดูของจริงกันมาดูที่แพ้กันบ้างนะครับ มาดูที่แพ้คืออะไรครับตรงนี้จะเห็นว่ามีการเบรกเพื่อนๆเช็คนะครับตัว Stochastic RSI ปรากฏว่าอยู่ที่ 64.68 ครับ 64.68 ตรงนี้ นั่นคือมันยังไม่สอดคล้องใน step ที่ 2 ถูกไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเช็คถัดไปเบรกไหมเบรก นะครับเพราะราคาปิดปิดเหนือ upper band นะครับแล้ว Stochastic RSI ขึ้นไป 83 นะครับแปลว่าแท่งนี้เราต้องเข้าออเดอร์ละ ทันปะเพราะมันมากกว่า 80 ผมก็เปิดออเดอร์ไปนะครับ buy ตรงนี้ SL นะครับวางไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้านะครับเพื่อนๆ RR 1.7 วัดขึ้นไปเลยครับ ทวนซ้ำกันอีกหนึ่งครั้งละกัน ไม้นี้ก็เป็นไงครับ เรียบร้อยนะครับ โดน SL ไป <laughs> นี่ครับที่แพ้อยากให้ดูด้วยนะครับ เพราะชีวิตจริงมันไม่ได้มีแต่ชนะอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปดูคลิปจากช่องอื่น หรือว่าไปลงคอร์สเรียนที่อื่นนะ แล้วจะพบว่าอะไรครับ เขาเอาตัวอย่างแต่เนี่ยที่มันได้มานะครับ จนเรารู้สึกว่าอุ้ยระบบนี้แม่งโคตรง่ายเลยนะครับ win rate 100%แน่นอน เห็นปะเรียบร้อยนะครับ พอไปเทรดจริงเละนะครับเนี่ยความเป็นจริงมันอยู่ตรงนี้ครับ มันมีไม้แพ้ด้วย เพราะอย่างที่บอกครับว่า win rate ของระบบนี้อยู่ที่ 59%อ่ะไปกันต่อนะครับ ตรงนี้เป็น loop ที่ผมตั้งใจนำมาให้ดูคือเป็น loop ของ sideway ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วง period ตรงนี้นะครับ เป็นกรอบของ sideway เรามาดูนะครับว่าระบบนี้แพ้ช่วง sideway หรือเปล่านะครับ มีโอกาสจะล้มละลายขาดทุนเลยหรือเปล่านะครับ เพราะหลายระบบไอ้ช่วงมีเทรนนะครับเขาบอกเลยว่ามันง่ายนะครับ จารย์เอาแต่ช่วงมีเทรนมาให้ดู ใครๆก็เทรดได้กำไรนะครับ ช่วง sideway ตายแน่นอนอ่ะเรามาดูกันนะครับ ช่วงนี้ sideway เป็นกรอบใหญ่เลยนะครับ มาดูว่าเราโดนออเดอร์โดน stop loss หรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีการเบรกเห็นปะช่วง sideway มันต้องมีความผันผวนอยู่แล้ว แต่อะไรครับ Stochastic RSI 65 เอง เราได้เข้าออเดอร์ไหม ไม่ได้เข้านะครับ ถัดไปเบรกอีก Stochastic RSI อยู่ที่อะไรครับ 79.99 ผมบอกว่าต้องมากกว่าอะไร 80 นะครับ ใน step ที่ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้เข้า เพราะถ้าเข้าไปเป็นไงฮะ โดนเจ stop loss แน่นอน ถัดไปขึ้นไปเบรกอีกนะครับ เบรกอีกเป็นไงครับ Sto 62.78 เห็นไหมมันฟิลเตอร์ทิ้งหมดเลยนะครับ ไม่ถึง 80 ตรงนี้ก็ขึ้นไปอีกนะครับ 79.12 นะครับ Stochastic ก็ไม่ถึง 80 ก็ไม่เสีย เห็นไหมส่วนตรงนี้นะครับ เหมือนจะเบรกแต่ไม่เบรกนะครับ ขา sell มันยังไม่ได้เล่นนะครับเรามาสอนขา sell กันต่อเลย มาดูขา sell กันนะครับ เหมือนกันนะฮะ ก็คือมีการเบรกนะแต่เป็นการเบรกเลยครับ Bollinger Band ล่างนะครับ อย่างเช่นแท่งเทียนแท่งนี้มีการเบรกนะครับ ราคาปิดได้ต่ำกว่า แล้วก็มาดูเลยครับ Stochastic RSI ต้องต่ำกว่า 20 นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ Stochastic RSI อยู่ที่ 2.97 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต่ำกว่า 20 แน่นอนนะ เพราะฉะนั้น confirm นะครับว่า sell ได้เลย sell ปุ๊บนะครับ stop loss นะครับวางไว้ที่ high ของแท่งก่อนหน้า นี่จำไว้ให้ดีนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ช่องนี้ RR 1.7 เท่านะครับ sideway เรารอดนะ โอเคไหมจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันนะครับ ว่าระบบนี้ sideway ตายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เอามาให้ดูนะฮะโอเค ตรงนี้ก็แตะ TP ไปนะครับ ในกรณีขา sell เห็นปะถัดไปนะครับเพื่อนๆลองดูต่อนะหวังเพื่อจะเข้าใจนะครับ play ยาวๆมีแพ้ไหม มีแพ้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับในการ back test นะ มีการเบรกด้านบนนะครับ แล้ว RSI Stochastic ก็ขึ้นไป 93.42 นะครับ ความเป็นจริงก็ต้องทำการเปิด buy ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ SL วางไว้ด้านล่างนะครับ low ตรงนี้แท่งก่อนหน้านะครับ ผมก็ play ยาวๆเลย ตรงนี้ก็เสียก็แพ้ไปนะครับ แล้วก็ back test ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะได้ดูหลาย ๆ ตัวอย่างนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อ ตรงนี้นะครับ กราฟลอยอยู่ด้านบนนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มีการเบรกนะครับ ชัดเจนนะครับ ราคาปิดปิดต่ำกว่า lower band นะครับ เราก็เช็คตัว Sto นะครับ Sto RSI ก็ 19.18 นะครับ น้อยกว่า 20 เพราะฉะนั้นตรงนี้ sell ได้เลยนะครับ Stop loss นะครับ ปกติแล้วจะวางไว้ที่แต่ว่ามันต่ำกว่าแท่งที่เบรกนะครับ ผมก็จะ conservative วางไว้ที่ high ของแท่งที่เบรกแทน RR 1.7 จะไปจบอยู่ตรงไหน ระหว่างทางนะครับ หากมีการเบรกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะ มีการเบรก มีการเบรกนะครับ เล่นได้ไหม re-entry ได้ไหมนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำโอเคป่ะ ตรงนี้ก็ TP ไปนะครับ 1.7 เท่า ไม่ยากนะครับ ให้เข้าทีละไม้นะครับว่ายง่ายนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะ ตรงนี้มีการเบรกอีกแล้ว เห็นไหมครับเพื่อนๆ แท่งที่เบรกเนี่ยเราต้องเช็คเสมอนะครับ Sto เท่าไหร่ 65.45 เข้าได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นร่องรอยการทดสอบของผมเนี่ยมันเลยมาเข้าที่แท่งถัดไปคืออะไรครับ ราคาเบรกไหม ดูที่ปิด เนี่ยปิดตรงนี้ เพื่อนๆมองเห็นไหมชี้ให้ดูนะครับ เคสนี้อาจจะงงมันเป็นแท่งแดงนะครับ เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับ ราคาปิด เพราะเงื่อนไขคืออะไรครับ ราคาปิดปิดเหนือ upper band ผมไม่ได้ระบุสีแท่งเทียนนะครับ ผมบอกแค่ราคาปิด เพราะฉะนั้นนี้ปิดสูงกว่าก็คือ step ที่ 1 นั่นเองนะครับ และถัดมาเป็นไง Stochastic RSI ก็เท่าไหร่ครับ 94.26 แบบนี้เข้าได้ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ SL วางไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้า เห็นปะก็ไม่ได้มีอะไรที่พิสดารนะครับในการเทรดเลยนะครับ เทรดตามที่สอนตามที่แนะนำเลยนะครับ เหมือนในคลาสทุกๆคลาสของผมก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องมาถามนะครับว่าตรงนี้ผมเข้าโดยวิจารณญาณอะไรนะครับ คนที่เรียนในคลาสเรียนนะครับ ทุกๆคลาสก็จะรู้ว่าเราเข้าเป็นระบบอยู่แล้ว ตรงนี้ TP ไปเรียบร้อยนะครับ ถัดไปนะครับ หลังเข้าแล้วสามารถเข้าได้อีกเนาะ เพราะว่าตรงนี้ TP ไปแล้วนะครับ ที่แท่งนี้ แท่งนี้เบรก พอเบรกปุ๊บ เหมือนเดิมนะครับ เช็คเลย Sto RSI เท่าไหร่ครับ 97.93 ก็เข้าได้อีกถูกไหมครับ แล้วก็วาง SL ไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้า RR 1.7 เห็นปะเราก็ปล่อยออเดอร์ไปนะครับ คำนวณความเสี่ยงให้ดีนะครับ เน้นในเรื่องของการคำนวณความเสี่ยงนะฮะ ไม้นี้ก็ TP ไปอีก มันก็เล่นแบบเดิมๆนะครับ เราเทรดเป็นระบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆจำ step ได้ แล้วก็นำไปทดสอบทดลองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ 100 ไม้เทรดที่ใกล้เคียงกับผมนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ผมทำการทดสอบมาให้นะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ EP นี้นะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปทดสอบทดลองกับ Time Frame อื่น หรือสินค้าอื่นนะครับ แล้วได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำการทดสอบกันเยอะๆ จะได้เก่งๆ และเข้าใจ ทุกๆสถานการณ์ในการเทรดในกราฟจริงนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสนุกกว่านี้แน่นอน สวัสดีครับ